สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัด
วัด
วัดสวน
สวนหลวง
สวนหลวงวันนี้เราจะมามู
หลวง
มา
ไหว้พี่จุกน้องจันทิมา
ไหว้พี่จุกน้องจันทิมา
นี่ครับ
เราเตรียมพวงมาลัยมาแล
โอ้เคไปครับ
วไปกัน
ไปกราบไหว้ขอพรกันครับ ไปลุยครับแล้วก็จะเดินเข้าไปในวิหารแล้วนะครับ
ลุย
นี่มาจุดแรกเราก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ชุดเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่ทำบุญครับ
นี่แล้วแต่กำลังศรัทธาครับ นี่ ไป เราซื้อดอกไม้แล้วนะครับ เราก็เข้าประตู นี่ครับจุดแรกเราก็มาปิดทองนมัสการหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นี่ครับ พระแต่ละรูป ไปครับ ไปกราบไหว้ขอพรกันครับ ปักพุ่มข้างหน้าครับ ปิดทอง นี่ครับ ปิดทองกัน นี่ครับแล้วก็ ทำการปิดทองครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปไหว้พี่จุกกับน้องจันที่มากันต่อครับไปครับลุยกัน เราไหว้พี่จุกใช้ธูปกี่ดอกครับ
9
9 ดอกนะครับ ไปครับนี่ครับแล้วก็มีคาถา ไหว้พี่จุกบอกครับโน่นครับ พี่จุก กับน้องจันทิมาครับ ถวายพวงมาลัย แล้วต่อไปเราจะไปถวายน้ำแดงครับซื้อน้ำแดงเปิดน้ำแดงถวายครับนี่เราก็เปิดน้ำแดงถวายให้กับพี่จุกน้องจันทิมาครับ
อ่ะ อันนี้ให้พี่พรีมเลยนะพี่พรีมเลย2 ขวดเลยลูก ได้ เฮงๆไปเลยนี่
ก็ใส่หลอดตั้งครับ
ตั้งเลย
โอเค นี่ครับ น้องจันทิมา พี่จุก นี่ครับไหว้ โอเคครับ พี่จุกแล้วก็จะเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ นี่เติมน้ำมันตะเกียงครับ เรามาดูวัตถุมงคลของพี่จุกกับน้องจันทิมาครับนี่ โอ้ นี่ครับ งดงามมากครับ มีให้เลือกเช่าบูชาหลายรูปแบบเลยนะครับ
ที่บ้านเราจะเป็น อย่างนี้
อืม นี่ครับแล้วก็มาไหว้พี่จุกเสร็จแล้วก็ด้านนอกก็ มีของขายนะครับ ด้านข้างหน้าวิหารนี่เอาอะไรไป
เอากล้
ใส่ไส้
วยธรรมชาติและใส่ไส้
นี่ แวะมาอุดหนุนกันได้ครับ มีส้มโอด้วย โอ้ อยู่หน้าวิหารของพี่จุกกับน้องจันทิมาเนี่ยครับ ก็มีที่ปล่อย ปลาด้วยครับ ครับปล่อยชีวิต สัตว์สร้างบารมีเนี่ยมีทุกอย่างครับก็ ปลาดุกดำ
เออ
ไม่มีศัตรูอุปสรรคครับปลาดุกเผือกโชคลาภเงินทองปลาหมอสุขภาพแข็งแรงปลาทับทิมบุญบารมีครับนี่ครับแล้วก็ตามนั่นแหละครับ
มีนะ เออเอา โชคลาภเงินทองไป อ่ะไป
ไปครับปล่อยปลา ทำการปล่อยปลาดุกเผือกครับก็อธิษฐานก่อนครับ นี่ครับแม่ลูกก็อธิษฐานกันครับก็ คำอธิษฐานก่อนปล่อยปลานะครับ ก็เราก็จะทำการปล่อยอยู่ ในแม่น้ำแม่กลองนะครับเทได้เลย
เอาเลย เอาเลย
อ้าวไป ครับผมสาธุสาธุครับแล้วบริเวณหน้านี้ก็ยังมีของขายอยู่นะครับ ไหว้พระเสร็จแล้วหิวก็มากินข้าวตรงนี้กันได้ครับ นี่ครับร้านข้าวมีทั้งก๋วยเตี๋ยวหอยทอดผัดไทย มีหมดครับ มีทุกอย่างให้เลือก กินครับ ก็ไหว้พระเสร็จแล้วหิวก็ลงมากินข้าวกินน้ำกันต่อได้ นี่เลยครับสหายเท่าก็พามามูกันที่วัดสวนหลวงครับ
วัด สวนหลวง
สวนหลวง
มาขอพรกัน
ขอโชคขอลาภขอพร
ขอโชคขอลาภครับ
แล้วเราก็โอ้โหปล่อยปลาด้วย
ก็ ที่นี่ก็มีครบนะมีแม่น้ำให้ชมแล้วก็มีปล่อยปลาแม่น้ำแม่กลองนะแต่ว่าแม่น้ำเราไม่ได้ถ่ายให้ชมนะเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าอันนี้ก็ <laughs> โอเคครับก็มาที่นี่มีทั้งของขายมาไหว้พระมีอะไรมีหมดครับ
มีของฝากด้วยนะ
โอเคนี่ครับก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆไปครับวันนี้ก็สายเท่าก็สวัสดีครับ
มีของฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ